ก็ขอสวัสดีครับนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราเรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเหมือนเดิมครับ คุณครู Sattaya Sriring นะครับ วันนี้ครูจะมาในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ก็คืออารยธรรมอินเดีย จีน แล้วก็วัฒนธรรมต่างชาตินะครับ ซึ่งวัฒนธรรมต่างชาติเราก็ได้เรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ทีนี้ วันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนไปดู การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจาก การรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามานะครับ เนาะ แน่นอนครับ ในการรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ย นะพอเรารับเข้ามาปุ๊บแน่นอนครับความเปลี่ยนแปลงมันก็จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปดูว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีผลดียังไงบ้าง แล้วก็มีผลเสียยังไงบ้าง นะครับแน่นอนครับการที่เรารับวัฒนธรรมต่างชาติครับ ทั้งเพื่อพัฒนาบ้านเมืองแล้วก็เพื่อความทันสมัยเนี่ย ล้วนแล้วมีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ต่อวิถีชีวิตนะครับ และวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวไทยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย นะครับ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็มีทั้งผลดีทั้งผลเสียนะอย่างที่คุณครูบอกนะครับ นะครับ มาดูผลดีก่อนเลยนะครับผลดีนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา นะครับหรือว่าการแพทย์นะครับ ประชากรในคนไทยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับการศึกษาก็ช่วยให้สังคมไทยเป็นไงครับ มีการเรียนรู้หนังสือเห็นไหมมีความคิดนะครับที่ ทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับมีการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ นะหรือว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์ครับ ก็เป็นไงครับ การแพทย์ก็ช่วยให้ประชากรเป็นไงครับมีสุขภาพที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะครับสามารถ รักษาชีวิตคนไทยได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คนไทยก็รู้จักดูแลตนเองนะให้ปลอดภัยจากโรคต่างๆซึ่งก็มีส่วน ทำให้การพัฒนาประเทศเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองด้วย นะครับอันนี้คือผลดีนะครับเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าการทางการแพทย์ ต่อมาครับ หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะครับ ความรู้ต่างๆนะของต่างชาติก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ ในการสร้างความเจริญให้แก่สังคมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมครับ นะมีการ ผลิตโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ เข้ามาในไทยนะ บริษัทโรงงานผลิต อุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ก็เข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะเลยนะครับ แถวๆพวกเราก็มีนะครับโรงงานเต็มไปหมดเลยนะครับ เคหะบางพลีเราเนาะ หรือว่าจะเป็นด้านคมนาคมก็เห็นไหมครับรถไฟฟ้านะครับนะก็เป็นไงครับส่งเสริม ช่วยให้การคมนาคมในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นไปอย่างคล่องตัวนะครับ มีการขยายตัวของชุมชนนะครับ จากชุมชนเล็กๆ ก็เป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ยังช่วยให้ เศรษฐกิจของเราก็มีความเจริญเติบโตขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะ หรือว่าการติดต่อสื่อสารกันก็สะดวกรวดเร็วเห็นไหมครับ ทุกวันนี้ครับมีโทรศัพท์นะครับ สังคมออนไลน์นะ social network นะครับติดต่อกันได้เร็วมากเลยนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน นะ ต่อมาครับด้านอะไรอีกครับ วัฒนธรรมต่างชาติก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะครับ ในการ พัฒนาโครงสร้างทางการปกครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครองนะ เช่นระบอบประชาธิปไตยเราเนี่ยนะครับ เราก็นำมาจากต่างชาติเหมือนกันครับ นะหรือว่าจะเป็นการศาลใช่ไหมครับศาลนะช่วยในการตัดสินคดีความต่างๆนะครับการทหารนะครับ เหล่านี้นะครับล้วนมีส่วนช่วยให้ประเทศไทยเนี่ย มีการยืนหยัดรักษาเอกราชมาได้ตราบจนทุกวันนี้ อันนี้คือผลดีนะครับ นะ ดูต่อครับ ผลเสียครับทีเนี้ยนะครับเมื่อกี้ผลดีไปแล้วนะนักเรียนจำได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูผลเสียบ้างครับ นอกจากผลดีแล้วก็ยังมีผลเสียอีกนะครับ เนื่องจากอะไรครับ นี่เลยนะครับ การรับวัฒนธรรมที่หลากหลายเนี่ยบางทีนะครับ เราไม่ได้กลั่นกรองให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านค่านิยมนะครับ คนไทยส่วนใหญ่ก็ไปเชื่อว่าวัฒนธรรมต่างชาติเนี่ย ดีกว่าวัฒนธรรมไทยดั้งเดิมนะครับ นะบางกลุ่มก็เห็นว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ล้าหลังนะครับ โดยเฉพาะ คนรุ่นใหม่นะครับ เนาะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็อยากให้พวกเรานะครับ พยายาม ศึกษานะครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะ ที่พวกเรามีมาตั้งแต่เดิมแต่ก่อนเนี่ยนะครับ รักษาสืบทอดให้มันคงอยู่ต่อไปนะครับ อย่าให้มันหายไปจาก ประเทศไทยเรา นะครับ ผลเสียต่อมาเนี่ยค่านิยมก็ไม่ นับว่าเป็นผลเสียนะครับ ต่อประเทศชาติเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าก่อให้เกิดความหลงผิดครับ เกิดการดูถูกวัฒนธรรมของตนเองนะครับ ยังไม่พอครับ บางครั้งก็ยึดค่านิยมผิดๆนะไปยึดมั่นในวัตถุจนละเลยทางด้านจิตใจและคุณธรรม ยังไม่พอครับเนี่ย หลงเชื่อในวัฒนธรรมต่างชาติมากเกินไปนะครับ ก็ทำให้เกิดการครอบงำทางวัฒนธรรม นะครับ หลายคนก็เกิดความ ขาดความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมของชาติของตนเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลเสียต่อการพัฒนาความสำนึกนะครับ ความเป็นชาติในระยะยาวด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ พวกเราต้องหาวิธีการแก้ไขนะครับ โดยการ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ ให้คงอยู่ต่อไปนะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ ต่างชาติได้รู้จักนะครับ ให้โลกได้รู้จักว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ย มีความมหัศจรรย์มีความสวยงามนะครับ นะ ทีนี้นะครับ มาดูตัวนี้ครับนักเรียนคิดว่ารูปภาพเนี่ยนะครับ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรครับ ที่เราได้รับมาจากต่างชาตินะครับ ด้านการศาลใช่ไหมครับ การตัดสินคดีความ ครับ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ การแพทย์นะครับ เครื่องมือการแพทย์ที่ทันสมัยก็ทำให้คนไทยนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับ การศึกษาครับเทคโนโลยีพวกนี้ครับก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือต่างๆครับ ที่พวกเราเล่นอยู่ทุกวันนี้นะครับ สื่อออนไลน์นะครับ หรือแม้กระทั่งเนี่ย พวกเรานั่งเรียนกันที่บ้านนะครับครูสอน อยู่ที่บ้านครูนะครับนักเรียนนั่งเรียนที่บ้านเนี่ย ก็เป็น ผลดีในเรื่องของด้านเทคโนโลยีนะครับ ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น นะครับ การเรียนการสอนนะครับเห็นไหม นะครับ ทีนี้มาดูครับสรุปความรู้เลยแล้วกันครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับที่เราได้รับจากวัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยมันก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อ วิถีชีวิตของคนไทยด้วยนะครับจากดั้งเดิมเนี่ยก็กลายมาเป็น วัฒนธรรมที่ ใหม่ๆขึ้นมานะครับผลดีก็เป็นไงครับทำให้ ประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านการแพทย์นะครับ นะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่สังคมไทยในด้านต่างๆมากมายเลย ผลเสียก็มีเหมือนกันนะครับผลเสียก็คือส่วนมากเนี่ยจะเป็นในด้านวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับที่ได้มาโดยไม่ไตร่ตรองเนี่ย มันก็ เกิดค่านิยมที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะครับ หลายคนก็ไปเชื่อว่าวัฒนธรรมตะวันตกนั้นดีกว่าวัฒนธรรมไทยนะครับ ก็ทำให้วัฒนธรรมไทยเนี่ยเกิดความล้าหลัง เนาะอันนี้คือผลเสียนะครับ จบลงไปแล้วครับ นะเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการได้รับวัฒนธรรมต่างชาติ ทีนี้มาดูกิจกรรมของพวกเรานะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆไม่ต้องยากนะ คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ เขียนข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมนะครับ ที่เราได้รับมาจากต่างชาติเนี่ยนะว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดี 5 ข้อ ข้อเสีย 5 ข้อนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องยากนะครับ ชิวๆไปเนาะโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงในกลุ่มไลน์ให้คุณครูนะครับ คุณครูจะได้ตรวจให้คะแนนพวกเรา นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ครับครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับโควิดก็ยังระบาดอยู่เนาะเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนนะจะออกไปไหนมาไหนก็ระวังตัวให้ดีๆนะครับ ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ